ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับน้องอ้อยวราพร ยารังสี วันนี้น้องอ้อยพามาเที่ยวนอกสถานที่นะคะ ก็คือที่เนี่ยเป็นเจ้าพ่อประตูผานะคะ ก็คือเป็น จะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวก็ไม่เชิง แต่ว่ามีประวัติที่เจ้าพ่อประตูผาเนี่ยเป็นผู้ที่ปกป้องบ้านเมืองนะคะ ก็คือท่านซ่อนอยู่ในประตูผา แล้วก็เขาเรียกอะไรคะ ต่อสู้กับข้าศึกนะคะ ก็คือฟันนะคะ ใช้ดาบฟันคอที่แบบว่าเหมือนกับข้าศึกมาทางที่เป็นหุบเขานะคะ ทีนี้น้ำอ้อยจะพามาดูอะไรคะ เปล่า ก็เจ้าพ่อประตูผานะคะ แต่จะมาดูระบบนิเวศของเจ้าพ่อประตูผานะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยพาดูเลย ระบบนิเวศไปด้วยกันนะคะ นี่ก็คือถามว่าป่าที่สมบูรณ์คือแบบไหน น้ำอ้อยจะพาดูนะคะว่าบ้านเรามันขาดอะไร นี่ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะโดนปลวกนะคะ แต่ว่านี่เห็นไหมคะ นี่ขี้ตะไคร่เนี่ย มอสเนี่ย คำว่าต้นไม้จะต้องเป็นสีเขียวก็คือป่าที่อุดมสมบูรณ์มันต้องมีขี้ตะไคร่แบบนี้ถูกไหมคะ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ค่ะ ระบบป่าที่สมบูรณ์นะคะ ก็คือมีขี้ตะไคร่เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม คือที่ว่าจะพามาดู <laughs> ก็คือที่จริงอะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าให้ดูดิ เห็นไหมท่านผู้ชม ขี้ตะไคร่ทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยคือระบบนิเวศที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ น้ำอ้อยก็จะพามาดู นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็คือเจ้าพ่อประตูผา อำเภอแม่เมาะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> หมู่ 4 รู้สึกว่าเป็นอำเภออะไรวะ อำเภอแม่เมาะนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นตำบลจำปุยมั้ง รู้สึกตำบลหลายตำบลเลยอะ ตำบลท่าสี ตำบลจำปุยอะไรประมาณนั้น แต่ว่าจงจะเป็นรอยต่อระหว่างทางไปลำปางนะคะ ลำปางพะเยา นี่ระบบนิเวศที่ถูกต้องเห็นไหมคะว่าความสลับซับซ้อนของต้นไม้ที่มันมี เขาเรียกอะไรคะ สเต็ปนะคะ ที่มีหลายชั้น แต่ทีนี้ที่จริงแล้วไม่พามาดูนี่ก็คือแบบหลายคนเลยที่ใช้ปุ๋ย Mr.Humus เรา เราก็จะถามว่า เออ คุณอ้อย ทำไมต้นไม้มันเป็นสีเขียว นี่นะคะ นี่น้ำอ้อยพาดูนะคะ เราไม่ควรออกนอกเส้นทางนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะหลงป่า <laughs> นี่เห็นไหมคะ นี่ไง ขี้ตะไคร่ มอส ก็คือเข้าเย็นจนกระทั่งแบบมีความสมบูรณ์ทางกายภาพนะคะ ก็ต้องขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็นี่ค่ะ ก็ขอถ่ายเอาป่าสมบูรณ์นะคะ เพราะว่ามันเข้าคอนเซปต์กับงานของน้ำอ้อยเลย เพราะว่าน้ำอ้อยทำเกี่ยวกับเรื่องของการบูรณาการดินนะคะ หรือบูรณาการพืชใหม่ เพราะฉะนั้นนี่คือเราจะต้องทำระบบนิเวศ น้ำอ้อยทำเกี่ยวกับระบบนิเวศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เรามาศึกษาระบบนิเวศนอกสถานที่กันแล้วกันค่ะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะคะ ที่ ท่านปกป้องบ้านเมืองเราประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้ำอ้อยก็จะพาเยื้องย่างเข้าสู่โซนหนึ่งของถ้ำเจ้าพ่อของเจ้าพ่อประตูผานะคะ เพราะว่าน้องอ้อยเคยมากับครูบาอาจารย์ก็มากับหลวงพ่อท่านก็ให้มากราบพระที่นี่เดี๋ยวน้ำอ้อยจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในนี้นะคะ อันนี้คือศาลของเจ้าหญิงออนอุมา ลูกขออนุญาตนะคะ จะเข้าไปกราบพระเนี่ยขอดูพระแม่หน่อยนะคะ โอ้ท่านงามมากค่ะ ค่ะหนูขออนุญาตนะคะ แล้วก็ขออนุญาตถ่ายทำนะคะ เพราะว่าต้องมาทำเกี่ยวกับระบบนิเวศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้สวยมากค่ะท่านผู้ชมเป็นถ้ำเล็กๆนะคะ เพราะว่าอันนี้หนูน้ำอ้อยไม่ได้พาเข้าไปที่ อันนี้เขาชื่ออะไรคะถ้ำผาสวรรค์นะคะโฟกัสก่อนฟวถ้ำผาสวรรค์นะคะมาขออนุญาตสถานที่นะคะ ก็ขอถ่ายทำไปด้วย เพราะว่าน้ำอ้อยทำเกี่ยวกับในเรื่องของฮิวมัสเหมืองแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ซึ่งทำฮิวมัสนะคะ ก็คือเราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าศึกษาระบบนิเวศของป่าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูนั่นเองสิ่งแวดล้อมนะคะ คือการทำดินใหม่ สร้างพื้นที่ใหม่ให้กับโลกใบนี้นะคะ ก็คือฟื้นฟูสภาพดินที่เสื่อมโทรมอันนี้ก็นะหลวงพ่อท่านก็แนะนำให้เรามากราบพระที่นี่นะคะแล้วก็ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงไปนะพี่อุ้ยค่ะก็โอ้โหระบบถ้ำนะคะ ก็คืออันนี้ก็ลักษณะเป็นถ้ำเปิดนะคะ กราบขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็นำมาพามากราบพระนะคะ กราบข้างใน ขอกราบข้างในก่อน ก็เป็นถ้ำแบบไม่ลึกเกินไปนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าลึก เราก็กราบพระนะคะ สาธุนมัสการพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้สาธุ ขอความเป็นมงคลจะเกิดแก่ลูกค้าและคนดูนะคะ เกษตรกรทุกท่านไว้พาดูลงสเต็ปข้างล่างนะคะ ก็เป็นถ้ำน่าจะมีโพรงเข้าไปอีกลึกได้อยู่นะคะแล้วก็มีรูอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็มีซอกเข้าไปตรงเนี้ยค่ะก็มุดไปดูท่าทางเนาะสาธุนมัสการสาค่ะนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอันนี้คือผนังถ้ำนะคะ ก็เป็นถ้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างนี้นะคะ ก็น้ำอ้อยขอประทานโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าเรามา ถ่ายทำระบบนิเวศด้วย ก็คือพา ให้ท่านผู้ชมได้ท่องเที่ยวไปด้วยกับน้ำอ้อยด้วย เพราะว่าเราวันนี้วันอาทิตย์นะคะ น้ำอ้อยก็ มาพักผ่อนมาเที่ยว แล้วก็ เราก็ มาศึกษาระบบนิเวศด้วยนะคะ เพราะว่า ระบบนิเวศที่ถูกต้องก็คือ จะต้องมีความเย็นนะคะ แล้วก็ ความชุ่มชื้นของป่า ต้นมันถึงจะเป็นขี้ตะไคร่ หลายๆคนเนี่ยใช้ Mr.Humus เราแล้วบอกว่าเฮ้ยคุณอ้อย ทำไมต้นมันเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเย็นไงคะ เห็นหรือยังคะว่าทำไมมันถึงเขียว นะคะ ก็คือ นี่ก็คือมันเป็นมอสนะคะ เป็นมอส เนี่ย นี่คือต้นไม้ที่ถูกต้องไหมคะอุ้ยหมวกหล่น เห็นนะคะท่านผู้ชม มันก็พาดู ถอดหมวกก่อนเพื่อความเคารพในสถานที่นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถามว่าทำไม คนที่เขาใช้ของอ้อยแล้วทำไม ต้นมันเป็นสีเขียวที่นี่รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่า คำว่าความอุดมสมบูรณ์ต้องเป็นเช่นนี้นะคะ เนี่ยมอสนะคะต้องเขียวแบบนี้ นี่คือต้นที่แบบระบบนิเวศดีเย็นนะคะ ต้นไม้เขาเย็นเห็นไหมคะว่า โคนต้นเห็นไหมคะเนี่ยพอมันเกิดสปอร์ปุ๊บก็เกิดเห็ดเยอะแยะมากมายไม่รู้เห็ดอะไรอะค่ะ ก็เนี่ย เป็นสีเขียวๆขึ้นมานะคะ อันนี้เขาก็จะมีเหมือนกับ เป็นมอสที่เกิดขึ้นเพราะว่าเกิดจากความเย็นของธรรมชาตินะคะ นี่ท่านผู้ชม ก็คือเขาเย็นไง เขาถึงต้องเกิดมอสใช่ไหมคะ นี่ก็คือ ระบบนิเวศที่ถูกต้องนี่เต็มไปด้วยออกซิเจนเลยเสียง นก นะคะ นี่เห็นไหมคะ เราศึกษาดินสิ เราดูดินสิคะเราขออนุญาตเขี่ยดินนะนี่เห็นไหมคะ ดินนี่ ดินก็คือเห็นไหมคะว่าดินเขาง่าย ดินที่ร่วนซุยและมีโพรงอากาศดินมีความ ไม่ถึงกับมีความชื้นแต่ว่าลักษณะคือดินเย็น ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม เห็นมอสไหม นี่แหละค่ะคือหัวใจออกซิเจน นะคะแล้วก็ทำไมถึงเขียว เนี่ยก็เป็นสีเขียวมันจะเริ่มต้นจากการเป็นมอสไงคะเพราะว่าเราอ่ะปุ๋ยเรามันเย็นนะ Mr.Humus ของเราเย็นเพราะฉะนั้น เราก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะคะ ก็ พอประมาณค่ะ นะคะก็วันนี้ น้ำอ้อยพามาเที่ยวเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ เราก็มาเที่ยวใกล้ๆแล้วก็น้ำอ้อยก็ไม่ค่อยมีเวลาได้เที่ยวหรอกค่ะแต่ว่า วันนี้พอมาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมเที่ยวด้วยนี่เห็นไหมคะเนี่ยมอส เห็นไหมนี่สีเขียวๆนี่ นี่นะคะ นี่คือความสมบูรณ์ นี่คือความสมบูรณ์ นั่นหมายความว่านี่คือระบบนิเวศที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะคะ อากาศเย็นมาก ข้างนอกนี่เย็น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะ ใกล้จะเที่ยง แต่หนาว <laughs> ท่านผู้ชมเย็นอยู่เลยนะคะ เย็นน้อยก็เย็น แล้วก็โอเค วันนี้ก็งั้นก็กราบลาไปด้วยระบบนิเวศที่สวยงามนะคะ ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมีตำนานของที่นี่นะคะ เพราะว่าก็ลักษณะเหมือนจะว่าชัยสมรภูมิสนามรบก็ใช่นะ แล้วก็มาถ่ายปอดนะคะ ถ้าเกิดใครที่ได้แวะมาเส้นนี้ก็ลองลงเที่ยวดูนะคะ ก็มีกาแฟ แล้วมันก็กินเอสเปรสโซ่ เป็นกาแฟดำนะคะ ก็ช่วยคลายหนาว แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย ก็เป็นสถานที่ที่เที่ยวได้ระหว่างทางการเดินทางนะคะ เพราะว่านี่เห็นไหมคะ นี่ถ้าใครสนใจนะคะ เห็นไหม 0956878444 นะคะ ก็โทรมาปรึกษาน้ำอ้อยได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฮิวมัสนั่นเองของอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ วันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ